วันนี้ Milk Plus and More ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาอีกแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เป็นครีมทาหัวนมค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Lanolin ที่นำเข้ามาจากเมืองนอกนะคะผสมกับน้ำมันมะพร้าวทาหัวนมทาบริเวณที่แตกทาปากก็ได้นะคะอันนี้เลยทาง Milk Plus and More ได้ร่วมกับพี่กันนมแม่ค่ะ คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อคุณแม่คนไทยทุกคนค่ะ ในราคาที่ประหยัดและย่อมเยาวกว่าเดิม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหลอดนะคะ 15 กรัม นี่ค่ะ เนื้อครีมก็จะเป็นเนื้อครีม Lanolin นะคะ เหนียวๆนิดนึง สามารถทาแล้วก็ให้น้องเข้าเต้าต่อได้เลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาหัวนมแตกหลังคลอดนะคะ สามารถทาตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยก็จะเคลือบหัวนมเอาไว้นะคะทำให้สมานแผลได้อย่างรวดเร็วปลอดภัยต่อลูกน้อยค่ะ ยังไงก็ขอฝากครีมทาหัวนมของ Milk Plus and More กับพี่กันไว้ด้วยนะคะ